อีกสักครู่นะครับขบวนรถด่วนขบวนที่ หกสิบเจ็ด เที่ยวขึ้นปลายทางสถานีอุบลราชธานีจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลา โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษ ก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่หกสิบเจ็ด เที่ยวขึ้นต้นทางสถานีกรุงเทพรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทาง สถานีอุบลราชธานีเทียบกำหนดเวลา หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีที่ล่าช้ามานะครับมีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นใช้การโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ Attention please welcome to Sisaket Station. Please check your belongings before leaving the train.
นอนโต กิว
The State Railway of Thailand.
กิว
Appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you. ท่านผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถด่วนขบวนที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ขอความกรุณาลงฝั่งทางด้านหน้าสถานี เพื่อผ่านจุดคัดกรองเครื่องเทอร์โมสแกนบริเวณหน้าช่องจำหน่ายตั๋ว และเตรียมสมาร์ทโฟนของท่านสำหรับสแกน คิว อาร์ Code แอปไทยชนะ เช็คเอาท์ออกจากสถานีด้วยนะครับ
แร่
โปรดทราบนะครับขบวนรถนี้ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีกันทรารมย์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีเป็นสถานีต่อไป สถานีรถไฟศรีสะเกษในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสครั้งต่อไป การรถไฟจะได้รับใช้และบริการท่านอีกที่นี่สถานีศรีสะเกษขอขอบคุณครับ
อ๋อนี่คันนี้รถนอนโตกิว อันนี้โตกิวคันนั้นคันนำสองขบวนรถอะรถแทวู คันสุดท้ายคือรถฮุนได คันสุดท้ายคือรถนอนฮุนได แข็งว่ะ
ได้ใบเดียวเหรอ สามใบนะใบ มีสามใบเหรอ เออเออแค่นี้นะ ดึงไว้ก่อน ไอแววมันจะเอาหรือเปล่า ไอแวว